สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ EP นี้ เมนูไก่อบสมุนไพรครับคุณผู้ชมนะนำเสนอครับผม EP นี้นะแล้วก็มีลิ้นหมูปนเข้ามาด้วยนะครับผมนี่เลยนะ นี่ไก่ของเราตัวละ150 บาทครับนี่เลยเราไปซื้อมานะครับแล้วก็มีตำพริกแกงพริกมีใบมะกรูดมี ตะไคร้หัวหอมกระเทียมรากผักชีนะใบมะกรูดตำลงไปนะครับ แล้วเราก็จะเอามายัดใส่ ตัวไก่นะครับผมเอามาขยำกับ ลิ้นหมูละเดี๋ยวเอาไปย่างเดี๋ยวก่อไฟย่างกันครับคุณผู้ชม เริ่มก่อไฟแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ ก่อไฟนึ่งเตาถ่านกันครับไก่อบสมุนไพรอัดไอเครื่องสมุนไพรใส่ ตัวไก่แล้วครับคุณผู้ชม กัดไปในท้องไปเลยนะ ใส่เข้าไปเลยครับนี่เลย อัดเครื่องแน่นๆเลยครับคุณผู้ชม ใส่เข้าไป นี่ นะครับ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะซึมออกมา ในตัวไก่เองนะ นี่ ส่วนข้างนอกเรามาคลุกเคล้า เล็กน้อย นี่คลุกเคล้าเล็กน้อย เดี๋ยวจะมี มีดเฉือนๆหน่อยนะให้มันเข้าเนื้อเข้าพริกเข้าขิงหน่อย ไม่อยู่แบบ บางๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม เฉือน ให้มันเข้าเนื้อ เข้าพริกเข้าขิงหน่อย ไก่อบสมุนไพร ช่วงขาช่วงอะไรมันนะครับบางๆเพื่อที่จะให้ มันจะนึ่งสุกเร็วๆนะครับคุณผู้ชม บางๆไปเลย ช่วงเนื้อหนาๆมันนี่ครับ บางๆเลย มันจะได้สุกเร็วๆ อย่างนี้ครับคุณผู้ชม คลุกเคล้า บอกทำพริก แกงที่เราหมักไว้เลย สูตรเด็ดครับสูตรนี้นะครับสูตรเจ้าคุณปู่เลยนะ นี่ สูตรเจ้าคุณปู่เลย ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเตรียมใส่ นี่เลยครับ ตัวนี้นะ ยัดเข้าไปเลยครับคุณผู้ชม นะสมุนไพร นี่ ยัดเข้าไปข้างในนี่เลยนะ แม่ วางเลยครับก็มีใบตะไคร้รองหน่อยนะ ใบตะไคร้รองหน่อย อย่างนี้ครับคุณผู้ชม เราก็ใส่ เตานึ่งนะครับนึ่งประมาณสักชั่วโมงนะเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนึ่งชั่วโมงหนึ่งว่าเนื้อไก่เรามันจะสุกหรือเปล่า เตาแดงแล้วคุณผู้ชมถ่านแดงแล้ว ตั้งเลย เป็นกระทะครับเดี๋ยวกระทะมันเล็กเดี๋ยวเราเวียนไอ้น้ำดูบ่อยๆเอาถ้าน้ำมันแห้ง ไก่ใส่เลยครับคุณผู้ชม เอาจานรองหน่อยนะคุณผู้ชมนะเอาจานรองนิดนึงขนาดนี้นะ ใส่เครื่องแน่นๆเลยครับผมนี่เลย โอ้โห เดี๋ยวเรามาจับเวลากันครับว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วเปิดดูทีหนึ่งนะ รอกันครับ ประมาณสัก30 นาทีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเช็คน้ำกันเดี๋ยวมันจะแห้งหรือเปล่าเราลองเปิดดูนะครับด้านใน ลุ้นกันยาวๆครับ โอ้โห คุณผู้ชม กลิ่นสมุนไพรยั่วๆครับคุณผู้ชมนี่เลยนะ ไปถึงข้างในหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คดู
ป้าไปเกลือเอามา
เดี๋ยวเราลองเช็คดู
ใส่ถ้วยนะมา
ว่ามันยังแดงอยู่หรือเปล่านะครับด้านใน
ให้พี่ปังสั่งให้พี่ปังทำให้น้องหน่อย มันหมดได้พ่อใส่เติมน้ำก่อน
โอ้โห คุณผู้ชม
แม่ว่าพวกสังไรก็ได้จะได้ก็มานานสังไร
ด้านในยัง ไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับคุณผู้ชม นะด้านในยังนั่นอยู่ เดี๋ยวเรานึ่งต่ออีกครับผมนึ่งต่ออีก นึ่งต่ออีก เฉือน ด้านใน
เดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยวว่าเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
นี่เลยนี่เลยยั่วๆครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมยกลงเตาแล้วครับคุณผู้ชมนี่เลยครับ
ค่ะ
ไก่อบสมุนไพร
นานาแล้วหนูขอ
เดี๋ยวเรามาสับกันเลยนะมาเลย นี่เลยนะครับสับกันเลย ใช้มือยกเลยครับ แยกไปนี่ก่อนแยกไปนี่ก่อน โอ้โห ในจานมันจะเป็นน้ำครับคุณผู้ชมเราเอาใส่น้ำจิ้มได้นะ ร้อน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  นี่ครับคุณผู้ชม เอาน้ำซุปมันใส่น้ำพริกด้วยนะนี่เลย เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับคุณผู้ชมนี่เลยครับ ชิมดูก่อน
เต้มา เล่นไหม
เตรียมหั่นเลยครับคุณผู้ชม นี่เลยนะ เน้นๆสมุนไพรครับ สมุนไพรแน่นๆครับคุณผู้ชม นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวผมลองชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติที่เราหมัก มันจะได้ประมาณไหนนะ นี่เลย นี่นะครับเนื้อยุ่ยๆเลยครับเนื้อยุ่ยๆเลยนี่ จิ้มน้ำจิ้มเลยครับนี่เลย มา เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูครับผม นี่เลยครับคุณผู้ชม เยี่ยมเยี่ยม สุดยอดครับคุณผู้ชม ไก่อบสมุนไพรเน้นๆเลยครับ ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมวันนี้เอา ไก่อบสมุนไพรมาฝากนะนี่เลยนะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ